สวัสดีครับ
โฟร์แมน
ครับ
พบกันอีกแล้วครับกับโฟร์แมน chanel หลังจากที่เฮาห่างหายการทำคลิปไปโดน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับลองดูมันเผ็ดส่ำใดครับ เผ็ดคือจังมาม่าเกาหลีบ่ เอา ใส่พริกครับอันนี้เป็นพริกมันเลยครับพริกมันแบบสีนะครับเด้อ
ไปกินมาซ่ากันตามนี้นะครับ
ลองเบิ่งครับว่าสิเผ็ดส่ำเกาหลีบ่
วาลิตา
วันนี้ก็มีน้องออฟน้องอ้ำน้องโจครับ
จบ
เฮ้ยไปเหี่ยวเราอ่ะเร็วจะรีบกินอ่ะ
เอ้ย
เออ
มันตลก
ใส่วายอ้ำไอ้อ้ำใส่ลูก
ใน
มันจะเวลานานอ่ะคลิปมันจะนานอ่ะ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก มือลื่น
สามกระป๋องครับมันนี่สามกระป๋องแต่เบิ่งว่าสิ แข่งกันสิกิน เบิดบ่
ไอ้ลายไปอ้ำ
บอเบิร์ดเนาะ
สิเผ็ดบ่
ไม่หมดอ่ะเนาะ
ก็เสือ
นี่ก็กินเบิ่งครั้งแรกนะครับบ่ฮู้ว่ามันสิเผ็ดคือจังเกาหลีบ่นะครับ
โจ๊กกูปัง
เอาคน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 เข้าไป
เอาช้อนออกเลย
เส้นเหมือนช็อกโกแลตเลย
เอาช้อนออก
เหมือนเส้นช็อกโกแลตเลย
เอาออกถือออกถือไว้
เผ็ดมาลาชานะครับ เผ็ดมาลาโจ๊ก กินน้ำ กินน้ำพี่โจ๊กกินน้ำอ่ะ
เส้นมันสิเป็นเส้นคือจังอันสีออกเทาๆเลยครับ ก็คือเส้นมาม่าทั่วไป
มันทำไมใช้ช้อนเล็กกันมือพูดใช้แต่ใจเรามากกว่านี้
ถ่ายแล้วไอ้ เนี่ยทำตัวแบบนิ่งๆนะ สางสัน
เอาครับลองเบิ่งคำแรกเผ็ดบ่
เผ็ดดี สู้อาสู้อาได้เลย
ครับกินน้ำกันครับ
กินโชว์ สู้อาสู้อา
อย่าถามหาน้ำเลยครับ เรามีน้ำไปกิน
บอกเลยครับว่าคำแรกอะ
โอ้ย เผ็ดอีหลี เผ็ดแหละ เผ็ดว่ะ
เป็นอะไร อย่างนี้ต่อเลยเหรอพี่
เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
น้ำกินน้ำ
ไม่รู้ไปกินของเผ็ดทำไมเป็นอย่างนี้ต่อเลย เฮ้ยเข้ามาดิ กองดิ
กินนะ เป็นไร
เผ็ดอีหลีครับเผ็ดแฮะ เบิ่งแต่ละคนครับเบิ่งสีหน้า
ไป ถึงไหนอะ ปากแดงแป๊เลย ไม่เสร็จนะ ไม่กลัวเลย
เอาสู้ๆจะไปแล้ว
สู้ครับสู้เลย
นี่ดูดิ
พี่กินดู อร่อยมาก แต่ว่าแสบเลย
ห้ามกินโดนลิ้น
ไม่ใช่วาซาบินะครับ
ใครอยากรู้ว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ดนี่ครับลองไปซื้อมาดูกันนะครับ กล้องมาสิครับ
จากลาซาด้า
รับรองครับสั่งซื้อได้เลยลาซาด้าครับชุปปี้ครับ
ช้อปปี้ครับไม่ใช่ชุปปี้
ไปแล้วครับหนึ่งครับต่อไปครับเดี๋ยวนะครับ
นะครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับ กับพวกเราทีมงาน ขอตัวลาไปถึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้หลายนะครับเป็นกำลังใจนะครับโฟร์แมน channel สวัสดีครับ
ครับ